ด้วยนะครับ โอเคครับก็ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับผมนะครับ โดเรมอนทีวีนะครับ นะ วันนี้จะมาเล่นสกายวอล ไม่เอาวันนี้จะมาเล่นบนเตียงนะครับ ตอนนี้นะครับผมจะมาเล่นบนเตียง โอเคครับ ก็เข้าไปกันเลย เข้าทันไหม โอเคทันนะครับ ก็ นะ ถ้า ใครอยากเล่น เดี๋ยวผมจะ ทิ้ง IP Serve ไว้ให้ครับ ก็สำหรับมินิเกมนี้ก็ เอาเป็นว่าไว้ part 1ก็แล้วกัน นะครับ part 1ผมก็จะทำต่อไปเรื่อยนะครับ ก็ ช่วยกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับอ้าวอยู่ไหนวะ ฝั่งเก็บเหล็ก โอเคอันนี้ ผมอยู่สีเขียวครับผมชอบดีเลยA B C โอเคครับ ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ผมอันนี้ก็เรื่องธรรมดา ผม มากันเตียง นะ ก็เล่นเหมือนกันกันในคอมนะครับ ผมก็อาจจะ เล่นกากนิดนึง อาจจะไม่กากนิดนึงก็ได้ อาจจะโคตรกากเลยก็ได้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็เพิ่งได้ IP เซิร์ฟมาเหมือนกัน ได้มาจากน้องนะครับ ได้มาจากน้องคนหนึ่ง เอาเหล็กหน่อยครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ ผมก็เพิ่งไม่ค่อยเก่งซะด้วย เพิ่งมี YouTube Cast Game ได้ไม่นานครับ ก็ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ใส่ชุด แกะอาหาร อาหาร อาหาร แกครับ ทีนี้ก็จัดของ โอเค ไปเลย ยึดตรงกลาง หรือ มา มา มาเด้ มา ไฟเบา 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 โอเคครับ ผมก็เสียงดังไหม น่าจะดัง อ้าว ออกเลยเหรอ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะออกไปเล่น Skywars นะ มันก็จะไม่เหมือนในคอมสักเท่าไหร่ แต่มันก็พอเล่นได้นะครับ มันก็สนุกมาก สนุกมากเลยทีเดียว โอเคครับ นี่คือหน้าตาของเซิร์ฟ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับ ถ้าดูผมอยู่ ทำไมผมไม่กดล็อกอินอะไรเลย ก็เพราะว่า สั้นๆนะ ขี้เกียจ ด่านพึ่งครับ รอครับ ก็นะครับผมโปรโมท ยูทูบเบอร์นะครับ ไม่ยูทูบเบอร์ดิ อันนี้ของผมนะครับ ผมก็จะสอนทำอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็เล่นเกมให้ดูนะครับ ก็ส่วนมากจะเล่นเกมมากกว่าครับ เกมของผมก็ เดี๋ยวอันนี้ทำเป็นซีรีส์นะ นี่ทำเป็นซีรีส์เลยแล้วกันนะครับ โอเค มินิเกมนี้รู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะสนุกเหมือนกันครับ สนุก ในด้านหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าสนุกครับ ก็ถือว่าดีมาก มากๆเลยนะครับ เพราะ ว่าของก็เพชรเต็ม นะ ต้องรีบแล้ว โอเค โอ้ เป็นว่าผมจะทำนี้เลยละกันนะ โอเค ครับ ก็ขนาดนี้ก็โอเคละ ถือว่าเป็นอันว่าใช้ได้ นะครับ ต่อไปไหนก่อนดี ฝั่งโน้นดีไหม ผมจะข้ามไปฝั่งโน้นนะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ใครฆ่ากู มึง อยากฆ่ามึงอะ โอ้โห ตายโดยไม่ใช่เหตุ มันใช่เรื่องไหมเนี่ย โอเค เข้ามา โอเคนะครับ มินิเกมนี้ผมก็ชอบมากๆถึงขั้นแบบ โคตรชอบอะ เนี่ยมันเข้าซอยไม่ได้ผมเกลียด creeper มันชอบบึ้มอะ เนี่ยเลยพวกนี้ด้วย ดูดิมันถือระเบิดพร้อมวาง น่ะดู creeper เห็นไหม โอเคด่านนี้เอ้ยด่านอะไรวะไม่เคยเล่นเลย เอาเป็นว่า มีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนที่นอนก่อน นะ โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับก็กลับมาต่อกัน ข้ามไปฝั่งโน้นกันเลย ขาดตายแล้ว ถ้าผมไม่คนติดตามเยอะๆนะครับ ผมจะไลฟ์สด และซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับ เอาให้ประมาณครบ สัก กี่ซับอะ ให้ผมประมาณสัก50 ซับอะ เอาซื้อโทรศัพท์ใหม่เลย โอเคไหม ทำไงดีวะ เดี๋ยว ตัวแม่งไม่มีเลย ถ้าในนี้มันมี Ender Pearl นะ แจ่ม ก็ต้องมานั่งขุดอย่างนี้ แม่งโคตรห่วย มันก็ไม่มีอะไรเลย นะ ทำไมเดี๋ยว นี่ก็ไม่มีบล็อก นี่ก็ไม่มี โอ้ยโชคดีโชคดี ไอ้บ้าเอ้ยใครยิงวะ ครับก็ มินิเกมนี้ก็อาจจะนาน ค่อนข้างที่จะนานนะครับ โอเคถ้า ยังไงถ้ามันมีอะไรก็ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ดิ ทำไมผมอ๋อโอเค เกือบไม่ทันละ ด้านเดิมมาผมชอบด้านนี้ โอเคผมว่าผมต้องโดดตายอีกแล้วมั้ง น่าจะ อ๋อไม่โดดละ ผมหลอกเล่น เฮ้ย ไอ้บ้าเว้ย หลุดพอดี ก็ผมขอเล่นอีกสักทีสองทีนะครับ ก็เดี๋ยวจะพอแล้วแหละ นะ เดี๋ยวจะพอแล้ว คนที่ดูผมนะ บางคนอาจจะรู้จักพี่เวฟนะครับ VVF เวฟคุงครับ รู้จักไหมครับ นั่นแหละครับ ถ้ารู้จักนะครับ ผมเข้าเป็นไอดอลผมนะครับ ผมเล่นเกมนี้เป็นก็เพราะเขานะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปตอนที่เล่นได้แล้วนะครับ ก็โอเค บ๊ายบาย เจอกัน ตอนเล่นเลย โอเค โอเคครับ ก็กลับมากันแล้วนะ สำหรับ อะไรนะ เริ่มแล้ว อ้าวผมเข้าผิดอันครับ ขอโทษขอโทษ คงไม่เป็นไร ผมเข้า บนเตียง ก็จี เตียง โอเคเล่นแล้วผมก็จะเล่นเลยนะ เล่นแล้วผมก็จะเล่นเลย โอเคแล้วอย่างนี้ผมก็ชอบสักด้วยมีแค่สองสีโอเค สีน้อย ผมชอบเล่นแบบพวกแบบ จำแนกพวกสีน้อยๆอะไรเงี้ย โอเค สี่ชุด ขอตัวไป ยัง แต่อยู่บ้านนี่แหละต้องไปไหนหรอก ประเด็นเล็กอยู่ไหน โอเคนี่ โอเคผมอยู่สี สีนี้นะ สีส้ม แค่ไม่รู้อยู่สีเขียว โอเค ต้องไปหาข้างหน้า ต้องเปลี่ยนใจดีกว่าไม่ไปแล้วไปบล็อกมาต่อ กับ โอเค บล็อก แค่ใช้ได้ เอามา เอามา เป็นดาบ โอเค อาหาร เห็นมา โอเค พร้อม ไอ้บ้าเอ้ย โอเค ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ